รีวิวสั่งน้องก้อนมากินที่บ้านพร้อมกับให้ยืมเตา1วันจ้า ก้อนมาเป็นกระเป๋าใหญ่ๆแบบนี้พร้อมเตาข้างใน อุปกรณ์มากมายมากมายพันมาอย่างดีคีบค่ะ ถุงนี้มีกระดาษมีถุงพลาสติกรักต่างๆนะคะ น่ารักมากเลย เตาด้านล่าง ความสะอาดมาอย่างดีเนียนกริบเตาวันนี้คือดีมากเลยชอบอะข้างในกระเป๋าก็จะมีวิธีทำวิธีเสียบบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง ปุ่มตรงไหนกดยังไง ใจง่ายไม่ยาก ฐานด้านล่างก็จะมีบอกว่าชุดเตาอ่ะ ถ้าคุณทำพังนะคุณต้องจ่ายกี่บาท10,000เลยก็คือช็อกอยู่เด้อนี่จะเป็นน้ำซุปเข้มข้นนะคะ1ซองต่อน้ำ2ลิตร แล้วก็ผสมน้ำเปล่า นี่คือแค่น้ำกับซองเมื่อกี้ก็จะได้น้ำซุปสีเหลืองทองน่ากินมากข้าวผัดกระเทียมอยู่ในเซ็ตให้มา4กล่อง เอาจริงใส่กล่องเดียวกันก็ได้ค่ะ น่ารักเชียน้ำจิ้มมีทั้งหมด8ซอง จุกกินพ้นจิ้มเนี่ยแหละ จุดเตาค่ะ กระดาษสีน้ำตาลข้างล่างคือเขามีกระดาษรองมาให้ด้วยนะแผ่นมาเริ่มเทิมมากินกันเถอะเดือดปุดๆแววคิดถึงมากจริงๆ จึงต้องสั่งมากินที่บ้าน เจ้าน้อยไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นยังไงบ้าง กินเสร็จก็ใช้กระดาษและถุงพลาสติกที่เขาให้มานะคะสะอาดเช็ดนิดหน่อยไม่ต้องล้างนะ ถุงแล้วก็ส่งคืนเขาแบบนั้นเลยดีงามมาก